นี่คือวิธีเปลี่ยนเลนเป็นคนสำเร็จด้วยการตั้งเป้าหมายค่ะ คุณรู้ไหมว่า Harvard ได้ทำวิจัยทดสอบนักศึกษานะคะ ร่วมหลายร้อยคนเกี่ยวกับเรื่องการตั้งเป้าหมาย วิจัยนี้นะคะทำยาวนานมากกว่า สามสิบ ปีนะคะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้นะคะว่านักศึกษาที่มีการตั้งเป้าหมายกับนักศึกษาที่ไม่ได้มีการตั้งเป้าหมายมีผลแตกต่างกันยังไงนะคะ ตามไปถึงในคลิปนะคะ จะบอกเลยว่าผลเนี่ยโคตรว้าวเลย นักศึกษากลุ่มที่หนึ่งนะคะ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ไม่มีการตั้งเป้าหมายเลยนะคะ ก็คือเรียนจบทำงานนะคะ ก็คือจะได้เงินเดือนเรทพื้นฐานมาตรฐานของคนทั่วไป ส่วนนักศึกษากลุ่มที่สองนะคะ มีการตั้งเป้าหมายไว้ก็จะได้มากกว่าเงินเดือนของนักศึกษากลุ่มแรกนะคะ
สองถึงสาม เท่าเลยนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สามนะคะ มีการตั้งเป้าหมายไว้นะคะ และระบุรายละเอียดอย่างชัดเจนนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะมีรายได้นะคะ มากกว่านักศึกษาถึง สิบ เท่าของนักศึกษากลุ่มแรกเลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เรานะคะ เปลี่ยนเลนเป็นคนสำเร็จได้นะคะ ขนาด Harvard ยัง confirm มาแล้ว แล้วเราจะรอช้าอะไรล่ะคะ ถ้าใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากจะมีการตั้งเป้าหมายที่ดีที่ถูกต้องที่ชัดเจนนะคะ ให้กดติดตามเพจ Your Goal ของเราไว้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ